อ๋อคุณก็ปรับจูนคุณต้องกะระยะก่อนว่ามันอยู่กับห่างจากเรากี่เมตรปรับจูนเสร็จปุ๊บสมมุติว่าถ้ามันเกิน200 เมตรสมมุติว่า
มันต้องกดปรับจูนเองเหรอ
scope พี่จูนได้200ใช่ไหม
อืม
แต่ศัตรูเกิน200เมตรพี่ปรับจูน200แล้วใช่ไหมพี่ต้องคำนวณลูกย้อยเองแต่
ไม่ใช่แล้ว
มาแล้วนะ
ว่าสมมติว่า
มันกดปรับยังไงอะเวลาเราเก็บ
ลูกกิ้งลูกกิ้ง
ต้องยิงแล้ว
อืม
อ๋อมันปรับได้นี่หว่า
โอ้
โอ้
ซัดเลยซัดเลยน้องชาย
ไปไป ตามมางือไปตามมางือไป
ไม่มีปืนพกให้กูเลยเฮ้ยทำไมได้ยินเสียงยิงแล้ววะ
พี่
ใช่ใช่มาแล้วมาแล้วมาแล้วใส่แล้วเร็วเร็วเร็วรีบ
ไหนก็
พี่ไม่ออก
มาหน่อยรีบ
พี่อยู่พี่
มาเอง
cover ให้อยู่ ยิงอะไรวะ
ผมเจ็บผมเจ็บสามอ่ะขอเข็มหน่อย <laughs> เข็มเริ่มมาคือออกออกแล้วน่ะเริ่มมาออกออกแล้วขอเข็ม
มีเข็มป่ะเนี่ย แล้วพี่โยนยังไงโอเคเองก็เฮือไปก่อนแล้วกัน
ลากไปขวาสุดอ่ะ
แต่ไปช่วยมาก่อนสองคนน่าจะ
ไปเลยไปก่อน
อุ้ย
อุ้ยมาร์คอยู่ไหนคน
อุ้ย ตายแล้ว
เฮ้ยเอ้ยมาตายแล้วเหรอ
เฮ้ยมันมา
30
ตรงนี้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 
ผมเจ็บอยู่ผมเจ็บหนักอยู่
หน้าพี่หน้าพี่ โอเค
ต้องตาย
มันคมมันคม
อุ้ยแป๊บเดียวคือจะตายกันหมดแล้วเหรอ
บิ๊กตายบิ๊กตายแล้วบิ๊กตายไปแล้วบิ๊กตายต่อหน้ากูเลยมันไม่ยิงกู
วัดอันนี้จอใครจอพี่หรือจออีกคนนึงนะ
เจ้าผมอ่ะเจ้าผมเจ็บอ่ะเจ้าผมเจ็บอ่ะ
จอพี่จอพี่ บิ๊กมึงตายไวมากไอ้เหี้ย
วัดกูใส่หมวกอยู่อ่ะไม่ให้เบสโปรเทคชั่นเลยอ่ะเข้าหัวตายเลย
บิ๊กมึงตาย
ยิงจากไหนในบ้านเหรอ
เออมันยิงในบ้านมาแล้วมาแล้วไม่ได้หล่อนนะในบ้านในบ้านบิ๊กเดินอยู่เดินอยู่เล็งเล็งเล็งกูอยู่
อ่า พี่ตายแล้วพี่คอกับวัดเลย
ไม่บั๊กไอ้บิ๊กมันบอกไงบิ๊กมันถามว่าบ้านหรือเปล่า
ขึ้นอยู่กับเวลายังไงเดี๋ยวผมก็ต้องร้องอ่ะเพราะผมเจ็บ
มันเจ็บแบบไหนวะมันต้องเอาเข็มหรืออะไรอ่ะมันต้องใช้อะไรนะสีอะไร
ต้องใช้เข็มสองเข็มชื่อว่าอะไรนะซัวซัวอะไรสักอย่าง
มันยิงทีเดียวไอ้บิ๊กตายเลย
ไอ้มาร์กด้วย
ข้างหน้าเลย
มันอยู่ข้างบนตรงทางเชื่อมอะวัดตรงที่เป็นในนั้นน่ะหน้าห้อง safe อะหน้าห้องที่ต้องเปิดใช้กุญแจ
มันยิงพี่อยู่
อ๋อโหจะช้า
ล่าสุดที่มันยิงผมนะผมเห็นแค่ตรงนั้น
แม่นมากด้วยแม่งยิง
งั้นพี่โฮผมวิ่งมันต้องอย่างนั้นแล้วอ่ะ
เหมือนเสียงมาทางเนี้ยทางหน้าพี่อ่ะพี่มีปืนกลอยู่พี่มีปืนกลอยู่
ใช่
ไอ้ควาย
ก็ตัวนั้นแหละวั
ผมรอ
ดเอาไอ้นี่เอานี่เอานี่พี่มีสองพี่มีสอง
ผมรอ พี่มันยังไม่เคลียร์เลยพี่
พี่ขึ้นมาก่อนพี่ขึ้นมาก่อน
วัด
ไม่ขึ้น
พี่ขึ้นมาก่อน
ไม่
ไม่เกียด
ไอ้นั่นนะไอ้ที่วัดบอกอ่ะมีสองเดี๋ยวพี่ใส่ศพไว้
สายโด
ใช่อันนี้ปะใช่อันนี้ปะพี่ใส่ไว้
เน้นโด
ใช่อันนี้ปะสองอัน
เน้นโด
เงียบก่อน
เงียบก่อนเงียบก่อนใช่อันนี้ปะสองอัน
หมาเป็นยิ้มมีวะ
search ดิ search ดิอ้าวไม่เจ็บเหรอ
ไม่มันเจ็บแหละแต่คือเรายังไม่เคลียร์ <laughs> มาตรงนี้ก่อนก็ได้นะตรงเนี้ย
อ๋อ
นี่ไงมันเปิดประตูแล้วจริงด้วยวัดเมื่อกี้ใช่ไหมประตูห้อง
มีเหรอ
safe อ่ะ
วัดเจ้าปะเนี่ยใช่อันนี้ปะใช่ขาวๆปะ
เดี๋ยว โอ้โห คุณ
ใช่
มัน
เดี๋ยวคุณคุย
ขาวๆนี่ปะที่โยน
รู้สึก
เป็นเรื่อง
นิ่งเลย
ไหนวะไหนวะ
ไอ้ที่ขาวๆนี่ไงที่อยู่ในศพมันอะ
ก็บอก
เอา search แล้วมัน search ซ้ำไม่ได้เหรอใช่อันนั้นปะที่พี่ยัดศพไปสองอันอะ
เดี๋ยวอธิบายก่อนนะ นี่เนี่ยนี่คือ rank อะไรรู้ไหมมันคือ rank อิมวาโล
อืม
อ๋อ
อิมวาโล
ที่ยิงผมอ่ะที่ยิงผม
เนี่ยเหรอ
เออ
อะกับพี่บิ๊กอะ
ใช่พี่อันเนี้ยแหละที่
ใช่ป่ะใช่ป่ะอันนี้ใช่ป่ะที่บอกอ่ะเออ
จะเอาสองอัน โอ้โหอิมวาโลฮัลโหลมาทำอะไรตรงนี้วะ
มันดูยังไงอ่ะ
มันเป็นชื่อแรงค์มันอ่ะพี่มันก็ถามว่าดูยังไงพี่เหมือนกับพี่ต้องจำก่อนว่า
โหแล้วไอ้บิ๊ก scope อย่างไกลเลยมึงไปเอา
เจ็บละเจ็บละ
เสียงที่ผมเหรอเสียงซ้อนเอง
เหมือนไม่ใช่เสียงซ้อนแบบเสียงเดินซ้อนอะเดินเสียงเดินมีซ้อนก็ซ้อนไม่ได้ผมลองนะผมลองเย็บสดอะไม่มีหรอกไออะไรนะมียานะแต่ไม่กินเย็บสดเนี่ย
ปิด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 ได้ไหมเนี่ย
painkiller เนี่ยแล้วมันจะหิวน้ำ
แล้วดูยังไงว่าหิวน้ำหิวข้าวอ่ะ
มันจะบอกซ้ายมือเองซ้ายล่างผมว่ากิน painkiller หรือหิวน้ำเว้ยเพราะมันความเป็นจริงมันก็น่าจะใช่อยู่
ใช่
ไม่มีแล้ว
น้ำก็ไม่มีหรอแล้วที่ว่าประตูเปิดก็ไม่เปิดหรอ
ไม่
ประตูเปิดนะวัด
มีน้ำเปล่าวะไม่มี
ตรงที่มึงชาร์จอะผมเห็นแวบๆนี่ไง
ประตูเปิดประตูเปิดตอนชาร์จอะอันนี้จะในวาโลเลยเหรอไออิมวาโลเลยเหรอ
อิมมาโล
เฮ้ยมีเสียงปืนมีเสียงปืนมีเสียงปืนปัด
ก็ถ้าจาก
ฮะพี่ไปพี่ถามสุขภาพผมยัง
เสียงปืน เสียงปืนเอาแล้วกูต้องทำยังไงล่ะ ก็กูเพิ่งเล่นน้อง กูไม่รู้ว่าทำยังไงมึงหายเจ็บเนี่ย
มึงนี่มันโลกจริงๆเลย
ไอ้วัดมันก็เต้นดีกดเต้นดีมันจะได้ฮิว
ไปพี่ลุยต่อ
กูอิจฉาวัดว่าแม่งทำไมตัวกูแม่งแขนดำขาดำไว้
มีน้ำไหมมีน้ำตัวไอ้ม้ากับตัวพี่บิ๊กไป
มีแต่กระสุนนำเลย นู่นนู่นอยู่นู่นทางเดียวกันเลยพ
เนี่ย
ี่ยังไม่ได้ค้นตัวมาร์กอ่ะ
ขึ้นบันไดไป
พี่ค้นตัวบิ๊ก
ซ้ายมือ
พี่รูดพี่ยังไม่ได้ค้นตัวบิ๊ก
นี่แหละ
เอ้ยพี่
นอนตัวเยี่ยวตรงเนี้ยนะ
ที่เราเต้นอยู่เนี่ย
ยังไม่ค้นตัวมาร์ก
ดูกระสุน
นี่มิวนี่คืออะไร
เฮ้ย
วิ่งเข้า
พี่
ดูดนม
ผมแนะนำว่าถ้าพี่ไม่ถ้าพี่เก็บของเพื่อนไปอ่ะแล้วพี่กลับไปถึงข้างนอกอ่ะเพื่อนจะได้ไปนะมันไม่ใช่ว่าเราจะได้ไปนะเออ
ก็เราก็ เฮ้ยค้นค้นค้น
เสียง
ไอ้เงี้ยนี่บอท <laughs> วิ่งอย่างเงี้ย
ไหนวะ อยู่ไหนแล้ววะ
ตายแล้วพี่
คน
เอาตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
วิ่งอย่างเงี้ยไอ้เงี้ยนี่บอท
หรอ
คนเฉยเลย
ไม่ก็พี่เรียกเป็นคนนะ
คนเหรอ
คนเหรอ
คนคน
วิ่งยังหมดอ่ะคน
คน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 
เอาพี่เอาไปเลยผมมีอันนึงโมโลทอฟ
แล้วปลายังไงอ่ะ
ต้องใส่เองใช่
พี่ลองปาใส่วัดดู
เอาใส่ไม่ได้อ่ะใส่ไม่ได้ใส่ของไม่ได้
มันต้องดูว่าของอยู่ไหนถ้าของอยู่ในกระเป๋าใหญ่อะจะใส่คีย์ลัดไม่ได้
เฮ้ยอิ่มละเดี๋ยวกลับเลย
เอ้ยขอหน่อยดิโอ้โห
กูสับไป จอ
มึงเอาของกินไปหมดเลย
กูสับไปจอใครแม่งก็
นี่โยน โยนแล้วเนี่ยโยนให้แล้วโยนให้แล้วเฮ้ย
คุย
ไม่เดี๋ยวที่อื่นตรงนี้ลงไหมพี่ตรง
ก็ใช่ไงไปเข้านี้มันมีเหรียญอยู่อ่ะมันสุ่มเหรียญได้
อะไรกันวะ
เออมัน
เฮ้ยวัด
อืมโอ้โหผีหลอกอะ
ฮะ มีคนเหรอ
แต่ที่เดิม
ไม่
บอท
เฮียบ้าปะเนี่ย
ประตูมันเปิดไง
อุ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยไอ้เฮียล้ม
สุด
วัด
ล้ม
สอง
คนไอ้เฮียชุบดิชุบชุบ
search ของ
หลัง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  กูไม่ได้ search ของกูเข้าไปกูโดนมุมแอบมุมเฮียกูไม่ได้ search ของ
กูหมายถึงไอ้วัด กูหมายถึงไอ้วัด
อ๋อ ไอ้วัด
กูหมายถึงไอ้วัด
กูเข้าไปกูเป้งสองนัดไอ้สัตว์ยิงไม่ออกไอ้เหี้ย
อันนี้คือตายทุกคนเลยใช่ไหม
ไม่ดาวนะตายเลยนะเข้า
ตายเลย
ใช่
สมองเลย
ไอ้บิ๊กตัวไหลเลยแบบตายเลยอ่ะแบบทีเดียวอ่ะ
ตายเลย ผมตายเลย
คอพับมาร์กก็เหมือนกันทีเดียวคอพับเลยสองทีสองที
นี่ฟาร์มจริงป่ะนะทำไมมันเดือดจังวะ
สาม
ตรงนี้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 
แล้วเลือดก็บีหรือเปล่า
ไปไปไปมัดเหลืองก่อน
โอ้โหกูเจอเลยเฮีย
ผมตายแล้วนะ
โดนบล็อกอยู่บนเขาบนหินบนหิน
เออมันเกิดทำเลดีกว่า
อุ้ย โอ้โหไม่ใช่บนเขามันอยู่ข้างล่าง
มันมาแล้วมันมาใกล้ มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วลงมาส่วนหนึ่ง
เลเวล 30
แต่ผมโดนบนเขา
มันไม่โดนได้ไงวะตอนยิงทะลุหน้าต่างเมื่อกี้
กูยังไม่ได้ยิงสักนัดเจม
คนเหรอ
พ้นดิ
คนสลับฟันปลามีระเบิด molotov ไหม
ไม่มี
อุ้ย
ไม่มี
ผมโดนซ้ายยิงประมาณ270วัดกูแขนดำเดี๋ยวกูเล่นข้างบน
โอ้ยไอ้เหี้ยหลังรั้วหลังรั้วหลังรั้วพี่ตาย หลังรั้วสองคนรอดักอยู่
ใช่หลังรั้วนั่นแหละที่ผมบอก
พี่ตายแล้วพี่ตายแล้ว
พี่เอ้ยสไนนี่กากสัตว์
หลังรั้วเลยหลังรั้วเลย
มึงเห็นกูแต่กูไม่เห็นหัวมึงวัดกูโดนแรง
มันอยู่ไหน
นั้นอีกแล้วกำแพงเหมือนเดิม
แรงอิมอะ แรงอิมมันไปถึงมันยิงสองพี่สองเม็ดอะปึกปึก
ไม่เจอตัวอะไรเลย
หลังรั้วที่พี่ตายอะหลังรั้วที่พี่ตายไม่ใช่รั้วตรงนั้นนะคนละรั้วทิศเลยมั้ง
ยังไม่เจอ เจอละ
นั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละมันเดินเข้าไปแล้ว
นั่นแหละวัด
search อยู่มัน search อยู่บิ๊ก
ไม่ใช่แมลงบอลแมลงบอล
ไม่ของกูโดนเวล30แรงนั้นยิง
30แมลงบอลอะผม
โหยังไม่ตายด้วยไอ้เหี้ยมันใส่ชุดพราง
บิ๊ก ไม่ใช่ ไม่ใช่บิ๊กมึงยิงอกเว้ยแล้วมันติดเกาะ
รั้วเดียวกันพี่รั้วเดียวกัน
อ๋อพี่ดูวีบิ๊กนี่หว่าไอ้บิ๊กแม่งอ้อมผิด
ใน
รั้วจริง
หลังรั้วจริง คือพี่นั่นไง
มีวัดมี
ผมไม่ผมยิงไกล
ตายแล้วตายแล้วอีกตัวหนึ่ง
พี่ยิงติดต้นไม้ต้องออกซ้ายมานิดนึง
ตาย ตายหมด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 
ปืนดีพี่ปืนดี
search เลยเดี๋ยวพี่ใส่กระสุนก่อน
คนสองคนเลยพี่แม่งของจริงว่ะ
พี่ใส่กระสุน
พี่ไม่ของจริง
คนสองคนเลยฮะเออบอกแล้วว่ากูได้ยินตั้งแต่นู่นแล้วแม่งตามหลังเรามา
โอ้โห
โอ้โหมันอ่ะไอ้เฮียกูนั่งใส่กระสุนแล้ว cover ให้มึงอ่ะมันแก้ผ้าคนอื่นมัน dog tag แต่พี่เอาเฮ้ยมีคนนึงมีคนนึง
พี่เราอิ่มแล้วเราพอได้แล้วพี่
มีคนนึงมีคนนึง มึงอะอิ่มไอ้สัตว์กูไม่ได้ search เลยกู search แต่ศพมาไอ้เหี้ยโอ้โห อิ่มไอ้สัตว์ แป๊บนึงแป๊บนึงพี่เปลี่ยนเกาะก่อน ตายน้ำ
พี่ขังน้ำผมโยนให้ละ
ไอ้นี่คืออะไรวะ2,000
เนี่ยเอาไหมเนี่ยพี่ไม่เอาผมคือขวดมันใหญ่อะผมใจ
เอาแบบ ครับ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 
60 มันกินทีเดียวหมดเลยปะหรือว่ามัน
เดี๋ยวกิน ไม่รู้ เดี๋ยวพี่ลองกินดู
มันจะทีเดียวหมดนะที่ผมเคยใช้นะ
ใช่หมดประคองจึงออก
ผมมาชิดฟาร์มละเดี๋ยวเข้าข้างในโกดังก่อนเคลียร์แบบว่าโล่งเลยแบบแห้งละ
มีศพ อยู่ตรงกระได
เปิดตู้เซฟไปยัง
เปิดไปแล้วแห้งเลย
มีขนมนะ
เสียงเหมือนมาหาเรา
ใช่ใช่ใช่พี่หยุดเดินแล้วนะ
ตัวแรงกระแทก
ใช่ใช่ใช่อยู่มาแล้วมาแล้วน่าจะมาแล้ว
2,000 years later.
ป่าเราเดินต่อเรา
พี่ตามวัดอยู่
หยุดหยุดพี่
จุดพี่คืออะไรวะ
คนแน่นอน
ผมเจ็บ
พี่ครบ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 
ผมแขนดำผม
หมดแล้วปืนกากาสองปืนพี่สู้ปืนที่ดีที่สุดในมือพี่ไม่ได้หรอก
ไม่เผื่อของ เฮ้ยกระสุนโอ้กูต้องการเลยกระสุนมันกระเป๋ามันมีอะไรบ้างใช่กระสุนเดียวกันใช้กระสุนเดียวกันเลย
คนเดียวกันเหรอโอ้
คนหนึ่งฟาร์มคนหนึ่งหิว
ไม่ก็ให้ทำไงอ่ะโห
ไอโคเวอร์
เฮ้ย ตายตายพี่ชุบยังไงพี่ชุบยังไง
ถ้าตายกด F วิ่งมาหาผมแล้วกด F
เงยหน้าพี่เงยหน้าพี่เงยหน้า
มันเงยไม่ได้
เงยหน้าได้ไหม
<laughs> มันเงยไม่ได้ฝืนเมาส์อยู่เนี่ยเป็นไงพี่โอเคปะพี่อย่างนี้พี่ได้อยู่ปะทรงได้อยู่ปะ
ได้อยู่ช็อตยิงเมื่อกี้ได้อยู่สเปรย์
ผมลืมชักแม็กอะตะกี้
เนี่ยสกามันสเปรย์ได้พี่
พี่มัวจัดเลย เฮ้ยแล้วพี่เปลี่ยนกระสุนแล้วทำไมกระสุนพี่หายไปแม็กหายไปเลยอะ
ข้อดีมัน อยู่ที่พื้นนั่นไงอยู่ที่พื้นไง
อ๋อ
ผมลืมชักแม็กฮัลโหลทุเรศจัดเลยชักแม็กตั้งแต่ตอนแรกอะตอนสู้กันครั้งแรกนู่น
บางทีมันเออ โอ้
พี่ใส่นี่ก่อนมีอะไรที่ต้องเอาไหม
ที่เย็บอะที่เย็บอะ
ที่เย็บคือ
ไซกูรี่
เซอร์เซอร์เซอร์อะไรน่ะ
เซอร์เหรอสองอันใช่ไหม โจแล้วครับเดี๋ยวพี่ไป search นะ
พี่โยนใกล้ไป
เอ้ากูจะรู้ไหมกูเพิ่งเล่นเนาะ เฮ้ย
<laughs> ผมเจ็บผมเจ็บ พี่เจออะไร
คนดิ ไปเลยไปเลยไปเลย หายแล้วแป๊บนึงนะวัด พี่ต้องเปลี่ยนกระสุนก่อนวัด พี่เหลือ
เดี๋ยวผมไปประชิดกำแพงผมประชิดกำแพงรอน้ำเป็นศูนย์เลยเหรอเฮ้ย
เดี๋ยวรีบเดี๋ยวรีบอยู่ไปเลย
พี่อย่าทำอย่างนี้หมอ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ถือปืนขอร้อง
เฮ้ยอย่าบอกดิอย่าบอกมาดิโอ้
ขอร้อง
พี่กำลังจะพูดเลยว่าครบอยู่ครบอยู่
ขอร้อง
อย่าบอกมันดิ
เก๊ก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 
<laughs> เฮ้ยแต่มึงรอดนะน้องแต่น้ำมันหลีใช่ไหมถ้าไอเนี้ย
ไม่ดีเดี๋ยวเราก็ไม่กินไปกินที่
ไม่ดีไม่ดี แต่ว่าเราใช้เงินซื้อน้ำได้
เราใช้เงินซื้อ
มันต้องกินตอนไหนอะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอิ่มไปเป้าอิ่มไปเป้า
200,000 ได้ไหมวัดมึงอะ
พี่ได้ 180,000ไอ้130,000พี่ไม่รู้พี่หยิบอะไรมั่งพี่มั่วตรงเลย